จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น จังหวัดชัยภูมิ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมือง อำเภอบุ่งคล้า และจังหวัดนครราชสีมา อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว อำเภอด่านขุนทด อำเภอพระทองคำ อำเภอโนนไทย และอำเภอโนนสูง โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย ที่น้ำสูงกว่าเกณฑ์กำหนดบริหารจัดการน้ำ เสี่ยงต่อน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือน กองทัพภาคที่ 2 จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ และข่าวสารจากทางราชการ พื้นที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม โดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมือง อาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังระยะสั้นๆ พื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่ลาดเชิงเขา อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ระมัดระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษ อันตรายจากกระแสไฟฟ้า รวมทั้งการขับขี่พาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านเส้นทาง และขอแจ้งแนวทางการปฏิบัติการเตรียมรับมืออุทกภัยอย่างปลอดภัยดังนี้ 1. ติดตามการแจ้งเตือนพร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยราชการในพื้นที่ 2. ดำเนินการขุดลอกเปิดทางน้ำ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำตามตลิ่งหรือสะพาน 3. กรณีมีน้ำหลากหรือปริมาณน้ำมาก น้ำเริ่มล้นตลิ่ง ให้หมู่บ้านต้นน้ำแจ้งเตือนไปยังหมู่บ้านท้ายน้ำ 4. เตรียมความพร้อมเครื่องจักรกล เจ้าหน้าที่ แผนเผชิญเหตุ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับอพยพ 5. บ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำให้เก็บทรัพย์สินไว้ในที่สูง หรือเก็บสิ่งของสำคัญไว้ในที่ปลอดภัย 6. เตรียมพื้นที่รองรับน้ำ เช่น โครงการแก้มลิง บึง สระที่ไม่มีน้ำหรือมีน้ำน้อย เพื่อลดปัญหาน้ำท่วม 7. ระมัดระวังอย่าให้เด็กเล็ก ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุอยู่ตามลำพัง หรือลงเล่นน้ำในช่วงนี้ หากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ สามารถติดต่อศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 2 โทร 044 248 948 หรือ 044 245 946 หรือหน่วยทหารใกล้บ้านท่าน ทหารพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือในทันที